สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ channel ลองดูซี่ by Pacho channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับซีรี่ส์และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวงซีรี่ส์เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้ป้านำซีรี่ส์เรื่องใหม่ประจำเดือนนี้มาฝากกันอีกเช่นเคย ใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มตาตี่ยิ้มทีโลกละลายอย่างจีซูแล้วล่ะก็ไม่ควรพลาดกับซีรี่ส์เรื่องนี้นะคะ ว่าแต่เขาจะรับบทเป็นใคร เป็นพระเอกหรือไม่ต้องไปติดตามรับชมกันค่ะ ซีรี่ส์เรื่องนี้มีชื่อว่า When I Was the Most Beautiful แนวของเรื่องคือดราม่าโรแมนติกค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าโชคชะตากำลังเล่นตลกกับคนสามคน โดยในสามคนนี้เป็นชายสองหญิงหนึ่ง ชายคนหนึ่งเป็นนักแข่งรถ เขามีน้องชายอยู่หนึ่งคน น้องชายของเขาเป็นนักออกแบบภายใน โดยเขาทั้งสองคนนั้นตกหลุมรักหญิงสาวคนเดียวกัน นั่นก็คือนางเอกนั่นเองค่ะนางเอกเป็นศิลปินนักปั้นเครื่องเซรามิก เธอใฝ่ฝันอยากมีชีวิตที่สงบสุขเรียบง่าย ดูท่าความฝันของนางเอกจะไม่เป็นจริงซะแล้วสิ ความสัมพันธ์รักที่ยุ่งเหยิงยังคงไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะนักแข่งรถดันมีแฟนเก่าอยู่แล้ว แถมเธอยังตัดใจจากนักแข่งรถไม่ได้ แม้ว่าเธอจะเลิกกับเขาแล้วก็ตาม และในขณะเดียวกัน นางเอกยังเป็นรักแรกพบของน้องชายเขาอีก สุดท้ายวังวนรักสามเศร้าของพี่น้องคู่นี้จะจบลงอย่างไร ไปติดตามรับชมได้ในซีรี่ส์เลยนะคะ สำหรับนักแสดงนำของเรื่องนะคะ คนที่หนึ่งค่ะ อิมซูฮยาง รับบทนางเอกของเรื่อง ศิลปินนักปั้นเครื่องเซรามิกที่มีจิตใจดี นางเอกสาวผู้โด่งดังมาจากบทนางเอกในเรื่อง My ไอ ดี is Gangnam Beauty ในปี สองพันสิบแปด ที่ทำเอาเราอินกันมาแล้ว ผลงานที่ผ่านมาของเธอนอกจากซีรี่ส์เรื่องนี้คือเรื่อง Grateful Family ในปี สองพันสิบเก้า ผลงานซีรี่ส์เรื่องล่าสุดของเธอ แนวดราม่าครอบครัวสุดเข้มข้น แข่งแย่งชิงดีกันในตระกูลเศรษฐี เธอรับบทเป็นนางเอกของเรื่อง แสดงคู่กับพระเอกอีจางอู และนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมืออย่างแบจองอกค่ะ เรื่องนี้เธอแสดงได้แซ่บมาก เป็นนางเอกที่สู้คน ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดๆเลย พร้อมฟาดฟันตลอด ดูแล้วมันไม่มีเหนื่อยแน่นอนค่ะ คนที่สองค่ะ ฮาซอกจิน รับบทนักแข่งรถฝีมือดีที่ตกหลุมรักนางเอก ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือซีรี่ส์เรื่อง Your House Helper ในปี สองพันสิบแปด เขารับบทเป็นพระเอกของเรื่อง แสดงคู่กับนางเอกสาวโบนา อีจีฮุน และโกวอนฮีค่ะ และเรื่อง Crash Landing on You ปักหมุดรักฉุกเฉิน ในปี สองพันสิบเก้า ซีรี่ส์ที่ได้รับความนิยมและเป็นกระแสอย่างมากในปลายปีที่ผ่านมา เขาเป็นนักแสดงรับเชิญในเรื่อง รับบทพี่ชายของพระเอกค่ะ ร่วมแสดงกับพระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงเกาหลีอย่างฮยอนบิน นางเอกสาวซนเยจิน คิมจองฮยอน และซอจีเฮค่ะ คนที่สามค่ะ จีซู รับบทนักออกแบบภายในที่เป็นน้องชายของนักแข่งรถ และเขายังตกหลุมรักนางเอกอีกด้วย หนุ่มตาตี ลุคแบดบอยขวัญใจแฟนซีรีส์ ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือซีรี่ส์เรื่อง My First First Love วุ่นนักรักแรก ซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสอง ในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ซีรีส์ Original for Netflix ผลงานเรื่องล่าสุดของเขาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรักแรกระหว่างความสัมพันธ์แบบเพื่อน จนพัฒนาเป็นความรัก เขารับบทเป็นพระเอกของเรื่อง แสดงคู่กับนางเอกชองแชยอน หนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปไดอา ร่วมด้วยชองจินยอง อดีตหนึ่งในสมาชิกวงบอยแบนด์ บี วัน เอ โฟร์ ค่ะ คนที่สี่ค่ะ ฮวังซึงออน รับบทนางรองของเรื่อง แฟนเก่าของนักแข่งรถที่ยังไม่สามารถตัดใจจากเขาได้ ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือซีรี่ส์เรื่อง Time ในปี สองพันสิบแปด เธอรับบทเป็นหนึ่งในนักแสดงนำของเรื่อง ร่วมแสดงกับพระเอกคิมจองฮยอน นางเอกซอฮยอน หนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปแห่งชาติ Girls' Generation ค่ะ พล็อตของเรื่องนี้ยังคงนำเรื่องราวใกล้ตัวอย่างรักสามเศร้าที่นิยมนำมาเป็นแกนหลักของซีรี่ส์หลายๆเรื่องมานำเสนออีกครั้ง ถึงแม้มันจะน่าเบื่ออยู่หน่อยๆก็ตาม แต่เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นแนวแกนหลักสุดคลาสสิกจริงๆ ที่ฆ่าไม่ตาย พอๆกับแนวรักแรกและแอบรักเพื่อนค่ะ จุดดราม่าของเรื่องนี้นั้นคือความสัมพันธ์ของสองพี่น้องมากกว่าที่จะทำให้เนื้อเรื่องเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ผู้กำกับกับผู้เขียนบทซีรี่ส์ต้องทำการบ้านหนักพอสมควรเลยค่ะ ว่าจะนำเสนอเรื่องราวให้แตกต่างจากซีรี่ส์เรื่องอื่นๆก่อนหน้านี้อย่างไร ให้น่าสนใจและน่าติดตาม แต่ส่วนหนึ่งที่ทำให้คนดูตัดสินใจที่จะดูคือดารานักแสดงนี่แหละค่ะ เป็นจุดแรกเลย แล้วเรื่องนี้ได้จีซู ได้อิมซูฮยาง และฮาซอกจินมานำแสดง ถือว่าทำให้น่าดูเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะแต่ละคนฝากฝีมือการแสดงไว้มากมายหลายเรื่อง ซึ่งเป็นการการันตีแล้วว่าเอาดราม่าอยู่แน่นอน แล้วยังต้องคอยลุ้นปมของเรื่องอีกว่าจะมีปมอะไรอีกมาเซอร์ไพรส์คนดูหรือไม่ น่าติดตามมากค่ะ จากทีเซอร์ที่เราได้ดูกันไปนั้น เรายังไม่รู้เลยว่าใครเป็นพระเอกของเรื่อง เพราะในทีเซอร์คือจีซูเด่นมาก หรือเราต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าสุดท้ายแล้วใครจะเป็นพระเอกตัวจริงระหว่างจีซูกับฮาซอกจินค่ะ ความรักมักจะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อโชคชะตานำพาสองพี่น้องคู่นี้ที่ต่างตกหลุมรักหญิงสาวคนเดียวกัน สุดท้ายความรักครั้งนี้จะจบลงอย่างไร ไปติดตามกันได้ทุกวันพุธและพฤหัสทางช่อง MBC On Air Ep หนึ่ง ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่จะถึงนี้ วันละ สอง อี พี อี พี ละ สามสิบห้า นาที มีทั้งหมด สามสิบสอง อี พี ต่อจากเรื่อง Ship In ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดูซีรี่ส์จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรรซีรี่ส์ดีๆส่งถึงมือคุณ และอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกริงกุ้งกริงด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์อยากจะบอกต่อ มาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้ค่ะ สำหรับวันนี้ป้าขอลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ